คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เรื่องจากเมลครับผมเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่าฉี่รถอ่ะฉี่หน้าศาล
ฉี่หน้าศาล
ครับเป็นเรื่องของคุณ AA ครับ
ครับ
สวัสดีครับทีมงาน The Ghost Radio ผมชื่อ AA นะครับพอดีผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับผมกับเพื่อนครับ
อืม
ตื่นเต้นอีกแล้ว
โอ้ย
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วครับ
อืม ครับ
ผมมีกลุ่มเพื่อนที่สนิทด้วยกันเนี่ยทั้งหมดประมาณ3คน
อืม
มีผมที่ชื่อ A นะครับแล้วก็พี่ชัยแล้วก็พี่บอลซึ่งบอลกับผมเนี่ยอายุเท่ากัน
ครับ
ส่วนพี่ชัยเนี่ยอายุน้อยกว่า
อืม
แล้วก็เป็นลูกน้องของที่ทำงานของพี่บอลอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
พี่ชัยเนี่ย ซึ่งพวกเรา3คนเนี่ยมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันเลยก็คือชอบเที่ยวกลางคืนชอบดื่มซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราด้วยกันเราสามคนเนี่ยจะชอบมาเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆฮะแต่ว่าระยะหลังๆมาเนี่ยตัวของคุณบอลเขามีแฟน
อืม อืม ครับ
ก็เลยเวลาจะไปไหนทีก็เกรงใจแฟนฮะ ก็ผมกับพี่ชัยเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอยู่เหมือนเดิมฮะคือออกไปสังสรรค์เฮฮาตามร้านอาหารเนี่ยสองคน
อืมอืม
ซึ่งร้านอาหารที่ไปเป็นประจำเนี่ยก็จะอยู่ไม่ห่างจากที่พักของแต่ละคนมากนักฮะ
ครับ
เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ยจะเป็นสวรรค์ของนักดื่มนักเที่ยวอย่างพวกผมเลย การเข้าร้านแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเข้ากันออกเข้าออกเข้าออกจนเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็รู้จักกันหมดแล้วครับ
อ่าอ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
10 ปีที่แล้วถนนเส้นนี้เหรอ
ครับ
10 ปีที่แล้วถนน RCA
ไม่ RCA ก็ยังเหมือนเดิม
อ่ายังเหมือนเดิมถนนเส้นนี้
<laughs> เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอก
อ อตก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเชิญเชิญเชิญ
<laughs> อาจจะเป็นที่ไหนสักที่ฮะ
เออเออ
ฮะคือที่สำคัญเนี่ยพวกเราเนี่ยเวลาดื่มกันก็จะดื่มกันอย่างบ้าพลังฮะไปทีไรเนี่ยปลิ้นกลับมากันทุกที
อืม ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งฮะพี่ชัยเนี่ยชวนออกไปดื่มสังสรรค์กันตามปกติครับ
อืม
วันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า ดื่มกันไปจนแบบมันเกิน limit เลยฮะสภาพของเราทั้งสองคนเนี่ยเมากันหนักมาก
อืม
คือวันนั้นเนี่ยผมก็พอจะมีสติอยู่บ้างครับที่จะพาพี่ชัยเนี่ยไปส่งที่หน้าคอนโด
อืม
ผมเรียกแท็กซี่เพื่อที่จะไปส่งพี่ชัยที่หน้าคอนโดฮะ คอนโดของพี่ชัยเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย
ครับ
พอผมไปส่งถึงพี่ชัยถึงหน้าคอนโดแล้วเนี่ย ผมก็ต้องนั่งแท็กซี่ต่อกลับไปที่ห้องของผมแต่ด้วยความที่ผมเป็นห่วงครับก็เลยหันกลับไปมองพี่ชัย
อ่า
สิ่งที่ผมเห็นครับพี่ชัยเขายืนฉี่อยู่ตรงศาลหน้าคอนโดของเขาฮะ
ศาลแบบศาล
เป็นเหมือนศาลเพียงตาครับ
ศาลเพียงตา
ครับผม
มีศาลเพียงตาอยู่หน้าคอนโด
ครับอยู่
ไม่ใช่ศาลพระภูมินะ
ฮะอยู่ละแวกนั้นฮะอ่ะฮะ
อ่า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 
ผมก็เลยบอกโซเฟอร์ว่าเฮ้ยพี่จอดก่อน
อ่า
ผมมากะว่าจะลงไปห้ามพี่ชายว่าเฮ้ยอย่าไปฉี่ตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ทันครับตัวพี่ชายเขาฉี่เสร็จปุ๊บเขาก็เดินปัดก้นออกไปเลยครับ
อ่า โอ้โหโอ้โห
แล้วก็ผมก็ไม่ทันได้เรียก
สบายแล้ว
ตัวแล้วก็ <laughs> ตรงนี้ตอนนั้นเนี่ยตัวผมก็รู้สึกว่าผมก็ปวดฉี่เหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยฉี่ข้างๆศาลนั้นแหละครับ
เอา
แล้วก็ขึ้นรถไปกลับบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่า
ทั้งๆที่ตัวเองจะไปห้ามเขา
จะไปห้ามเขา
ครับแต่ปวดฉี่
แต่ว่าก็เลยฉี่ตรงข้างๆศาลแทน
ก็เลยฉี่ข้างๆแต่ไม่ได้ฉี่ข้างหน้าไงฮะฉี่ข้างๆ
ไม่ได้ต่างกันเลยเอาจริงๆอ่า
<laughs> ครับผม พอหลังจากนั้นเนี่ยสักประมาณไม่เกิน1 สัปดาห์ครับ
ครับ
พี่บอลเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งเนี่ยโทรมาบอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยไปดื่มกันดีกว่า
อืม
แต่วันนั้นเนี่ยผมมีธุระครับเลยปฏิเสธไปว่าเออไม่ไปดีกว่าพี่พอดีวันเนี้ยผมมีธุระจะเอาของไปให้พี่รุ่นพี่อีกคนนึง
อืม
พี่ลองโทรไปชวนพี่ชัยดูดิเผื่อว่ามันจะว่าง
อืม
หลังจากนั้นผมก็วางสายกับพี่บอลเสร็จผมขี่รถเอาของไปส่งพี่รุ่นพี่ของผมครับ
อืม
พอถึงหน้าคอนโดเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยผมก็เปิดไฟเลี้ยวเพื่อที่จะเลี้ยวปกติเลยผมสังเกตว่ามันไม่มีรถเลยสักคันครับ
ครับ
ตรงนั้นแต่ว่าทางตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างมืดยิ่งมืดมันก็จะให้ยิ่งเห็นชัดครับว่ามีรถหรือไม่มีรถเพราะมันต้องมีไฟ
อืม
ตอนนั้นผมพยายามกำลังจะเลี้ยวเข้าคอนโดสิ่งที่เกิดขึ้นคือได้ยินเสียงรถมาครับแล้วก็โครม
อืม อืม
ยังไม่ทันได้มองเลยครับผมถูกอัดก๊อปปี้เข้าไปเต็มๆซึ่งรถอีกคันหนึ่งเนี่ยก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันตัวของคนขับเนี่ยกระเด็นข้ามตัวของผมไป
อืม อืม ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ย รถของเขากับรถของผมอัดก๊อปปี้โดยมีผมเนี่ยติดอยู่ตรงกลางฮะ ตัวผมก็นอนอยู่บนพื้นโชคดีครับวันนั้นที่ใส่หมวกกันน็อก
อืม
ก็เลยแค่รู้สึกมึนๆ พอเสียงทุกอย่างสงบลงผมเริ่มตั้งสติได้ฮะผมผงกตัวขึ้นมาเนี่ย
ครับ
พยายามจะลุกแต่รู้สึกว่าขาเนี่ยมันติดอยู่กับซากรถฮะ
อืม
ก็พยายามที่จะดึงขาออกมาก็มีคนเนี่ยมากดตัวผมเอาไว้แล้วก็บอกว่า
ครับ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
อืม
ผมก็เอะใจว่าเอ้าทำไมว่าจะมาลุกไม่ได้
ครับ
ตอนที่เขากดตัวผมเอาไว้เนี่ยผมมองไปที่ต้นขาของผมครับ
อืม
สรุปแล้วว่าคือขาของผมเนี่ยมันเกือบขาดเลยครับ
ครับ
กระดูกแตกละเอียด คือที่มันไม่ยังไม่ขาดออกจากกันเพราะว่ามันยังมีกล้ามเนื้อแล้วก็มีอะไรแบบนั้นนะฮะ
อาย อ่า
ตอนนั้นผมเสียเลือดหนักมาก
โอ้
ผมแต่ว่าผมยังไม่รู้สึกเจ็บนะฮะขออภัยครับ
อ่าอ่าอ่ากลืนแล้ว
คือแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังชาอยู่
อืม
แต่พอผมเห็นแผลเท่านั้นแหละผมก็โอ้โหหน้ามืดเลยครับ
อ่า
สักพักก็มีมูลนิธิเนี่ยมารับผมไปส่งที่โรงพยาบาล
ครับ
พอผมไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยตอนนั้นช่วงสักประมาณ
อ่า
2 ทุ่มฮะ
อืม
กว่าผมจะได้รับการผ่าตัดเนี่ยจะต้องรออีกทีหนึ่งจนถึงช่วงประมาณตี
อ่า
3
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานที่สุดเลย
อืม
ผมจดจำไปตลอดชีวิต
ครับ
ทำอะไร
อะไร
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า
ระหว่างที่ฟังเรื่องไง
อืม
หาอะไรแบบฟังขบเคี้ยวไปด้วย
โอเคครับ
อ่าเชิญ
อ่ะระหว่างนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทรมานมากครับผมแบบไม่อยากจะอยู่แล้วครับผมคิดอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย
อืม อืม
จนสุดท้ายเนี่ยพยาบาลเขาก็เดินทางอ่ะไม่ใช่เดินทางเนี่ยพาขิงเสียสมาธิ <laughs> เขาก็พาผมเนี่ยเข็นเข้าห้องผ่าตัดไปเจอคุณหมออยู่ประมาณ2
โทษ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  อืม
คนฮะ
อืม
เขาก็ลมยาสลบผม ผมก็หลับไปเลยฮะมันก็วูบหายไป
อืม อืม
พอตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ย ขาผมเนี่ยเต็มไปด้วยเหล็กฮะเสียบซ้ายเสียบขวาเต็มไปหมด
ครับ
ทีนี้เนี่ยผมก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ประมาณ5 วันฮะ
อืม
ก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งฮะที่ไม่ได้ขึ้นชื่อโทรเข้ามาบอกว่า รู้จักคนชื่อสุรชัยหรือเปล่าครับ
อืม
ผมก็บอกว่าเอ้าไม่รู้จักครับก็เลยวางสายไป
อืม
สักพักหนึ่งก็มีน้องที่ทำงานของผมอะครับโทรมาน้องคนเนี้ยชื่ออ้อย
อืม
อ้อยโทรมาบอกว่าพี่เอ พี่ชัยอ่ะเสียแล้วนะ ผมก็ตกใจ
เฮ้ย
ครับผมก็ตกใจว่าถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรอะเกิดอะไรขึ้นแล้วอ้อยรู้ได้ยังไง
อืม อืม
น้องมันก็บอกว่าเมื่อกี้เนี้ยมีมูลนิธิเขาโทรมาแจ้งค่ะพี่ ผมก็เลยถามว่าเออเออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วตายยังไงเป็นแบบไหน
อืม
น้องเล่าให้ฟังว่าพี่ชัยเนี่ยตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ฮะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรมาก ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปหาพี่บอลฮะ
อืม
ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าโดยตรงของพี่ชัยเลย บอกเฮ้ยพี่บอลพี่ชัยเสียแล้วนะพี่บอลเขาก็กลับด่าผมครับโอ้ยไอ้นี่มึงจะไปแช่งมันทำไม
อืม
มันก็มาทำงานสายปกติของมันนั่นแหละ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรื่องจริงพี่มันตายแล้ว
ครับ
ไม่เชื่อมึงลองโทรเช็คดูดิ ถ้าไม่เชื่อนะโทรไปเลยเนี่ยตอนเนี้ยโทรเข้าเบอร์มันเลย
อืม
สุดท้ายพี่บอลก็เลยโทรเข้าไปหาพี่ชัยครับ
ครับ
แต่คนที่รับสายเนี่ยก็เป็นมูลนิธิไม่ใช่พี่ชัย
อืมอืม
สรุปว่าพี่ชัยเนี่ยตายจริงๆผมกับพี่บอลตอนนั้นเนี่ยตกใจทำอะไรไม่ถูกครับ
อ่า
พี่บอลก็เล่าให้ฟังว่าอะไรว่าเมื่อคืนมันยังชวนไปดื่มอยู่เลย
อ่า
สุดท้ายเนี่ยงานศพของพี่ชัยก็ถูกจัดผ่านไปอย่างเรียบง่ายโดยที่ผมเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าผมต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อ่า อืม
พี่บอลโทรมาหาผมหลังจากเสร็จงานศพของพี่ชัยไปแล้วสักประมาณ1 สัปดาห์ครับ
ครับ
คำพูดแรกที่เขาบอกผมเลยเนี่ยก็คือแบบว่า เฮ้ยเอกูขอโทษนะเว้ย
อืม
ผมก็เลยถามว่าขอโทษเรื่องอะไรวะพี่
อืม
พี่บอลเขาบอกว่าเมื่อสักประมาณ2 วันที่แล้วเนี่ยเขานอนอยู่กับเมีย
ครับ
เมียเขาเหมือนกับมีอาการเหมือนโดนผีอำอะครับอึกอึกอักอัก
อืม
เขาพยายามปลุกขึ้นมาพอเขาปลุกเมียขึ้นมาได้เนี่ยเมียเขาบอกว่าพี่ชัยเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าห้อง
ครับ
แล้วก็ขอเข้าไปในห้องหน่อยอะไรแบบนี้พี่บอลทำอะไรไม่ถูกฮะยกมือไหว้แล้วก็บอกว่า เฮ้ยชัยเมียกูกำลังท้องอยู่
อ่า
กูขอละถ้ามึงอยากได้อะไรอ่ะมึงไปหาไอ้เอเลย
ครับ
ผมก็เลยแบบ มึงนี่นะใจดำว่ะขากูก็ไม่ดีกูจะหนีไปไหนก็ไม่ได้
อืม
ยังจะให้มันมาหากูอีกซึ่งตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ขำฮะ ในใจมันกลัวมากเพราะว่าต้องอยู่คนเดียวฮะในโรงพยาบาล
อืมอืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในคืนนั้น
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่บ้างครับอย่างแรกเนี่ยในห้องรวมเนี่ยผมนอนอยู่ในห้องรวมก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆมันก็จะมีเตียงตั้งกันหลายๆเตียงติดๆๆกันนะครับ
อืม ครับ
ผมรักษาเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอาการมันเริ่มดีขึ้นเลยถูกย้ายออกไปอยู่โซนห่างๆจากพยาบาล
อืม
ส่วนคนที่เขาเจ็บเยอะๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับพยาบาลครับ ตอนที่ผมตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันจะอยู่ห่างจากพยาบาลสักประมาณสัก3-4ล็อกคืนนั้นเนี่ย สักประมาณสักตีหนึ่งตีสองได้คือผมมาเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว
อืม
ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยตอนนั้นผมได้ยินเสียงแปลกๆครับเหมือนคนคุยกันจับใจความไม่ได้
อืม
ซึ่งมันเป็นเสียงเหมือนคนสักประมาณ5-6คนฮะ
อืม
คราวเนี้ยผมเลยก็เลยแบบสงสัยฮะแหวกผ้าออกไปดูว่าเฮ้ยญาติคนไข้ที่ไหนมาเยี่ยมป่านเนี้ยมันตีสองกว่าแล้ว
อืม
หรือว่าคนไข้เขาลุกขึ้นมาจับกลุ่มคุยกันวะก็เลยแหวกออกไปดูสิ่งที่เห็นเนี่ยคือกลุ่มคนประมาณ5-6คนฮะเดินวนไปวนมาอยู่บริเวณห้อง
ครับ อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็แบบ รู้สึกตกใจจิตตกฮะรีบปิดม่านแล้วก็รีบข่มตานอนเลย
ครับ อืม
หลังจากที่รักษาตัวอยู่นานหลายสัปดาห์ ผมก็ได้เวลาออกจากโรงพยาบาลครับ
ครับ
เรื่องแปลกๆก่อนที่ผมจะได้ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นแบบส่งท้าย
ครับ
คืนนั้นเนี่ยผมนอนอยู่ในลักษณะท่านอนหงายแล้วผมรู้สึกว่ามันมีลมฮะผ่านหน้าผมไปผ่านหน้าผมมา ผมลืมตาขึ้นมาดูสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย มันเหมือนหัวคนครับ
ครับ
ที่มีแค่ผม
อืม
ลอยอยู่บนเพดานแล้วก็ผ่านไปผ่านมา
ครับ อืมอืม
ตอนนั้นผมตกใจมากลุกขึ้นแบบพนมมือสวดผิดสวดถูกฮะ แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่กล้านอนจนถึงเช้าเลย
ครับ อืม
มันก็ถึงเวลาที่ผมออกจากโรงพยาบาลพอดีในตอนเช้า
ครับ ครับ
พอผมออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยออกมาได้สักพักใหญ่ๆผมก็พอจะรู้ข้อมูลฮะว่า
อืม
พี่ชัยเขาเสียแบบไหน
ครับ
คือในคืนที่เกิดเหตุเนี่ยพี่ชัยเขาออกไปดื่มต่อคนเดียวครับ
อืม
ขากลับเนี่ยเขาขับรถไปแล้วก็ไปชนกับ ราวที่มันเป็นราวเหล็กฮะ
ครับ
ราวเหล็กเนี่ยมันทะลุเข้ามาในตัวรถเลย
อา
ก็คือเข้ามาที่ตัวเขาอะครับ
อืม
ทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่ผมเห็นก่อนที่
ครับ
จะออกจากโรงพยาบาล
อืม
อาจจะเป็นพี่ชัยเขามาหาหรือว่ามาแกล้งผมก็ได้
อืม
หลังจากนั้นผมก็ไปทำบุญให้พี่ชัยครับแล้วก็ไหว้ขอขมาศาลที่หน้าคอนโดของพี่ชัย
อืม
เรื่องราวเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุหรือว่าความบังเอิญครับ
เออ อืม
แต่สิ่งที่เตือนใจในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็คือ
อืม
เวลาเมาครับควรมีสติ
ใช่
เมาไม่ควรขับ
ถูก
อย่าดื่มจนเกิน limit ของตัวเองครับ
อืม
เพราะว่ามันอาจจะเกิดเรื่องร้ายกับตัวเราเองหรือพาเรื่องร้ายเนี่ยไปให้ผู้อื่นได้
อืม
เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้สรุปดีนะผมว่าเรามองอย่างนี้ก่อน มองในแง่มุมของการไปปัสสาวะหรือว่าไปฉี่
ครับ
เราไม่จำเป็นที่ต้องมองเรื่องของเอ้ยไปลบหลู่ศาลอะไรพวกนี้ผมว่าถ้ามันไปปัสสาวะหรือว่าไปฉี่ผิดที่ผิดทาง
ใช่ครับ
มันก็มีเรื่องได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เราเปรียบเสมือนว่าศาลเนี้ย เขามีคนอยู่
ครับ
แล้วเราไปฉี่หน้าบ้านเขาเหมือนมีไปฉี่หน้าบ้านที่มีคนอยู่ไปฉี่ข้างบ้านเขาเขาก็อาจจะโกรธไม่ต้องเป็นศาลไม่ต้องเป็นผีหรอกคนก็โกรธ
ใช่ แน่นอน ใช่ครับ
ตีกันแน่นอน
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันเรื่องของการ เขาเรียกว่ามันเรื่องของการเคารพ สิทธิซึ่งกันและกัน
ใช่
นะครับโอเคด้วยความปวดฉี่เข้าใจได้มันจะต้องฉี่แต่มันก็ต้องดูดีๆแต่บางทีความเมามันก็
ใช่ครับ
ทำให้ หลับหูหลับตาฉี่ได้อะ
อืมใช่ครับเมาก็ปวดอะ
ที่อะ
ตรงนี้แล้วกัน
เออมันอะไรก็ได้ไงตอนเมาอะ
เพราะ ขนาดที่ตัวเองคิดอยู่ในหัวว่าจะลงไปห้ามเขา
อ่า อืม
แต่ตัวเองก็ยังทำเอง
อืม
นั่นแหละคือความเมาครับ
ถูก
คือความที่สติน้อย
อืม
ปล่อยตรงนั้นเลยแล้วก็เรียบร้อยครับ
อืม อะไร
ขอหน่อย
อืม
<laughs> อยากชิม
ไม่ได้ขิงยังใหม่อยู่ขิงไออยู่ขิงไออยู่
<laughs> เดี๋ยวอาก็ไอ
อืมไง อ่า มีกาแฟเดอะโกเท้าอยู่
ดูดิหยิบ เก็บไปด้วยดูดิ
เฮ้ย
ห่วงอ่ะ
อร่อยว่ะ
ขอกินหน่อย
อืม มิสเตอร์โปเตโต้
ครับ
อร่อย
อร่อยอยู่คนเดียวอะ ขอให้ไอ
จับไปทีละ3แผ่น
งั้นเดี๋ยวสามกระปุกนี่หิงพอ
ฟังเรื่องผีเพลินเลยอ่ะอันนี้4แผ่น
หน้านี้อะไรอ่ะ
โอ้นั่นเผ็ดโอ้โหนั่นเผ็ด เผ็ดเผ็ดเลยเผ็ดเลย
ลองนะ
จ่ายตังค์เลยนะ
อ่าจ่าย แกะไม่ออก
อืม
อ่ะ ครับ
อืม สรุปเรื่องจากเมลวะ
<laughs>
ใครที่อยากจะเล่าเรื่องส่งมาทางไหน
ครับ ใครที่อยากจะเล่าเรื่องนะครับไม่กล้าโทรมาเล่าหรือว่าอยากเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับก็เขียนมาได้ที่
อืม อืม
theghostradiothailand@gmail.com นะครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว